สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 16 ตุลาคม 2568 แจ้งพี่น้องอสมทราบครับ หักค่าบำรุงฌกส อสมเพิ่มจากปีละ 25 บาท เป็นปีละ 50 บาทครับ เรื่องนี้นะครับมีการเสนอเข้าที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับ ปี 2568 เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2568 คือขอแก้ไขข้อบังคับข้อ 16 การหักค่าบำรุงรายปี ซึ่งข้อบังคับข้อ 16 เดิมนะครับ ผู้สมัครเข้าเป็นสมาชิกสมาคมต้องชำระเงินค่าสมัครเป็นเงิน 100 บาท และต้องชำระค่าบำรุงรายปี ปีละ 25 บาท ให้สมาคมนะครับ ก็จะแก้ไขเป็นค่าสมัคร 100 บาท หักครั้งเดียวแรกเข้านะครับ ส่วนค่าบำรุงรายปีเนี่ยจะเพิ่มเป็นปีละ 50 บาท แต่ในการเพิ่มเป็นปีละ 50 บาทนี้นะครับ จะเพิ่มไม่เกิน 5 ปี ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2568 เป็นต้นไปนะครับ จนครบ 5 ปี พอครบ 5 ปีแล้วหลังจากนั้นจะกลับมาเก็บค่าบำรุงรายปี 25 บาทเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับ มีการนำเสนอเข้าที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี 4 มีนาคม 2568 ในการประชุมครั้งนั้นก็มีกรรมการสมาคมเข้าร่วมประชุม แล้วก็มีตัวแทนสมาชิกฌกส อสมจากทั่วประเทศเข้าร่วมประชุมนะครับ ประชุมใหญ่สามัญประจำปี ปรากฏว่าเรื่องนี้ที่ประชุมมีมติอนุมัตินะครับ คือมีการโหวต 747 เสียงนะครับโหวต ปรากฏว่าเห็นชอบให้ปรับเพิ่มหักค่าบำรุงรายปีเป็น 50 บาทนี่ 509 เสียงไม่เห็นชอบ 2 เสียงนะครับ ที่เหลือน่าจะงดออกเสียงนะทำนองนี้นะครับ ก็เห็นชอบ 509 เสียงนะครับ ทีนี้การหักค่าบำรุงรายปีก็มีการหักไปแล้วนะครับ โดยค่าบำรุงรายปีปี 68 นี่ สมาคมหักจากบัญชีสมาชิกฌกส อสมเมื่อ 15 มกราคม 68 นี่คนละ 25 บาท และเมื่อวันที่ 15 ตุลาที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานนี้ครับ ก็หักเพิ่มอีก 25 บาท เป็นอันว่าปี 2568 หัก 50 บาทแล้วนะครับ เพราะว่าหัก 2 ครั้ง หักมกรา68 กับ 15 ตุลา68 2 ครั้ง ครั้งละ 25 เป็น 50 นะครับ ต่อไปครับ ปี 2569 ปี 2570 ปี 2571 และปี 2572 เหลืออีก 4 ปี จะหักปีละ 50 บาท หักในเดือนมกราคมของทุกปีนะครับ 2569 2570 2571 2572 หลังจากนั้นก็จะกลับมาหัก ก็จะกลับมาหัก 25 บาทเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับ และข้อบังคับสมาคมนะครับ ก็ได้ปรับแก้แล้วนะครับ และก็ได้รับอนุญาตจาก เทศบาลนครจังหวัดนนทบุรีไปแล้ว เมื่อ 28 เมษายน 2568 นะครับ แก้ไข ข้อบังคับของสมาคมแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้วันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาจะเห็นว่ามีหลายคนโดนหักไป 25 บาท นั่นแหละครับ คือหัก 25 บาทเพิ่มเติม จากเดือนมกราปีที่มก68 นะครับ มกรา68หักไปแล้ว 25 15 ตุลาหักอีก 25 ก็เป็น 50 นะครับ ปี 68 แล้วก็เหลืออีก 4 ปี ก็จะหักปีละ 50 หักในเดือนมกรานะ หลังจากนั้นก็ จะ กลับมาหัก 25 เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ